ใครอยู่สมุทรปราการเตรียมตัวจองคิวกันได้เลยค่ะ วันที่ ห้า เมษายนและ สิบเก้า เมษายนนะคะ เจอกันที่ร้าน Little Love Cafe ค่ะ ซอยมอหัวเฉียวไป สอง กิโลครึ่งนะคะ อยู่เยื้องกับวัดศรีวารีน้อย เริ่มเวลาเที่ยงเป็นต้นไปค่ะและรอบใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ จองคิวทุกเคสนะคะตักเสร็จแล้วน้องปาไปที่อื่นต่อเลยค่ะ จองคิวไว้เพื่อตาติดตามคิวได้นะจ๊ะใครสะดวกแบบไหนก็แจ้งได้เลย อยากสักแบบไหนเรื่องงบได้จะชวนเพื่อนจะพาเพื่อนมากี่คนก็แจ้งไปเลยจ้ะคิวเสริมให้ตลอด แต่ต้องรู้ช่วงเวลาจะได้ไม่อยากน้องปาไม่อยากให้ลูกค้ารอนานจ้านี่เราทำงานกันอยู่ที่พระรามสองแมคโดนัลล์ติดกับบิ๊กซีติดกับโฮมโปรนะจ๊ะเติม แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ เราเจอกันที่แมคโดนัลล์ลาดพร้าว ร้อยสิบหก นะคะ เราจะไปเจอกันอีกที่หนึ่งวันที่ สิบ ที่พาต้าปิ่นเกล้าแล้วก็นครปฐมจ้าภูมิวันที่ สิบเอ็ดไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ทักมาขอรายละเอียดแล้วก็ตารางสัญจรจองคิวจ้า โปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ ใครอยากได้โปรทักมาเลยจ้า